หมดหวังได้เนิน 350 คืน ในปี 2554 ทหารพรานกรมทพ26 ได้บุกยึดเนิน 350 เอาไว้ได้ ซึ่งบนเนิน 350 เป็นสันปันน้ำนะครับ เป็นเช่นเขตแดนพอดีเลยครับ ก็ถือว่าอยู่ในฝั่งไทย ตั้งแต่เนิน 350 เรื่อยไปจนถึงเนินจนไปถึง 291 ทหารพรานจากกรมท26 ก็ได้บุกยึดและควบคุมพื้นที่ไว้ทั้งหมด ตอนนั้นนะครับ เสยุทธพลคำมี หรือว่า พันโทยุทธพลคำมีนะครับ ได้นำลูกน้องซึ่งเป็นทหารพรานกรมทพ26 ค่ายปักธงชัย ได้วางลวดหนามหีบเพลง แสดงเส้นเขตแดนชัดเจน ตั้งแต่ปราสาทตะควายนะครับล่องน้ำปราสาทตะควายขึ้นไปถึงเนิน 350 แล้วก็ยาวไปถึง 291 แต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าได้ฟังโฆษกกองทัพบก ได้แถลงนะครับ ได้แถลงข่าวบอกว่าเนิน 350 อยู่ในเขตประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรนะครับ แบบนี้ก็ต้องหมดหวังละสิครับ หมดหวังที่เราจะได้เนิน 350 กลับมาคืน ในเมื่อเรายอมรับแบบนี้นะครับ เราคงหมดหวังแล้วล่ะครับ ที่จะยึดเนิน 350 กลับมาคืน ซึ่ง ก็เรายอมรับแบบนี้นะครับ กองทัพบก กระทรวงกลาโหม หรือว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมออกมาบอกแบบนี้ มายอมรับแบบนี้ก็ไม่มีทางอื่นนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปในปี 2554 นะครับ ผมก็อยากถามเหมือนกันว่าทำไม ทหารพรานกรมทพ26 จึงเข้ายึดเนิน 350 เอาไว้นะครับรบกันหลายวันนะครับ แต่เราก็สามารถยึดเนิน 350 ได้นะครับ ซึ่งเนิน 350 เนี่ยเป็นเนินยุทธศาสตร์สำคัญอยู่บนสันปันน้ำเส้นเขตแดนนะครับ ตามหลักแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องแบ่งครึ่งกันแหละครับ ระหว่างกัมพูชากับเรา แต่อันนี้ทางโฆษกกลาโหมเนี่ยบอกว่าเป็นของ โฆษกกองทัพบกบอกว่าเป็นของเขมรอยู่ในเขตเขมรผมก็ยังงงนะครับ ถ้าแบบนั้นทำไมจะต้องให้ทหารพรานของเรา ในปี 2554 เนี่ยเข้าไปโจมตีแล้วก็ยึด ควบคุมเนิน 350 ไว้ ซึ่งพวกเขาก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตนะครับ หลายคนได้รับบาดเจ็บ หลายคนนะครับต้องเสียชีวิต กว่าที่จะได้เนิน 350 กลับขึ้นมานะครับ แต่วันนี้นะครับ เรากลับมาเสียให้กับเขมรแบบง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้รบกันเลยนะครับ ปรากฏว่า โฆษกกลาโหมก็บอกว่า ไม่ได้อยู่ในเขตแผ่นดินไทย แสดงว่าเราเสียไปแล้วอย่างแน่นอนนะครับ รูปบังเกอร์ทั้งหมดในภาพทั้งหมดนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับ ก็ทางเขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยได้ขึ้นมาสร้างไว้บนเนิน 350 ในปี 2554 นะครับ ซึ่งเมื่อเราลาดตระเวนไปเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ ไม่มี เพราะเราตกลงกับเขมรว่า ห้ามไม่ให้เขมรขึ้นมาดัดแปลงภูมิประเทศ แล้วก็มา วางกำลังอยู่บนเนิน 350 นะครับ แต่วันหนึ่งนะครับปรากฏว่า เขมรมันก็ได้แอบขึ้นมาทำบังเกอร์ไว้ถึง12ป้อมด้วยกันนะครับและก็วางกำลังจึงเกิดการรบกันนะครับ ในปี 2554 นั่นเองครับ ซึ่งที่เนิน 350 แห่งนี้ในการรบกันครั้งนั้นนะครับ กว่าที่เราจะยึดได้นะครับเพราะว่าเขมรมันมายึดเนิน 350 เนิน 350 ไว้แล้วก็ตั้งปืนคอ 82 คอ 100 มม.ไว้ ยิงถล่มโจมตี กับพวกเรานะครับยิงถล่มโจมตีฐานทหารของเราที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ทำให้นี่เรียกว่าเขามองเห็นตรวจการเห็นฐานเราหมดเลยครับ ก็ทำให้เราต้องสูญเสียนะครับ มีคนเสียชีวิตมีคนได้รับบาดเจ็บนะครับ เพราะเขามองเห็นฐานของเราอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเพราะเนิน 350 เป็นเนินยุทธศาสตร์สำคัญ มันสูงนะครับมองเห็นทั้งฝั่งกัมพูชามองเห็นทั้งฝั่งไทย มองเห็นหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียงนะครับ แล้วก็เห็นฐานทหารของเรานะครับจึงทำให้ เขาสามารถ ควบคุมการรบได้นะครับตอนนั้นนะครับ ทหารพรานของเราก็ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เพราะว่า เขมรยึดเนิน 350 ไว้แล้วก็ยิงปืนคอ 82 คอ 100 มม.ถล่มนะครับ ผมจึงคิดว่าเนินแห่งนี้เป็นเนินตรวจการนะครับสำคัญเป็นเนินยุทธศาสตร์ทางทหาร คิดว่าทางกองทัพภาคที่ 2 จะยึดคืนแต่ที่ไหนได้นะครับพอได้ฟังข่าว ว่าโฆษก กองทัพบกออกมาบอกว่า มันเป็นเนินที่อยู่ในเขตของเขมรแล้ว แบบนี้ก็สิ้นหวังนะครับ สิ้นหวังจริงๆนะครับไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้นะครับเรียกว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้รบนะครับ ซึ่ง ทหารพรานกรมทพ26นะครับ ก็ได้รบกันกับเขมรอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เรายึดเนิน350มาได้ตั้งแต่ปี 2554 นะครับ ทหารพรานกรม26นี่ก็รับผิดชอบดูแลปราสาทตาควายดูแลเนิน350ยาวไปตามสันเนิน241ไอ291นะครับ และก็เสยุทธพลคำมีก็วางลวดหนามลากลวดหนาม ตลอดแนวไปนู่นแหละครับเรียกว่า ตามเขตแดนสันปันน้ำแสดงเขตแดนอย่างชัดเจนนะครับ แต่แล้ววันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดการรบกันอีกอย่างหนักนะครับทหารพรานเรามีอยู่หลายฐานนะครับตามสันเนินนั่นนะแต่ว่าฐานหนึ่งเราก็มีคนแค่ ไม่เกิน12คนนะครับเพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบมันกว้างนะครับ ก็เลยอยู่กันไม่มาก ในวันที่ 24 นั่นเองนะครับ24 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ เขมรก็ได้ยกกำลังจำนวนหลายร้อยคนนะครับเข้ามาโจมตีนะครับทำให้ทหารพรานเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะครับ บวกกับการยิงสนับสนุนอย่างหนักหน่วงรุนแรงจากฝั่งกัมพูชา ทำให้ทหารพรานต้องถอยลงมานะครับถอยลงมาอยู่ด้านล่าง เขมรจึงยึดเนิน350เอาไว้ได้ และในเวลาต่อมานะครับ ทาง F16 ของเราก็ได้ทิ้งบอมนะครับทำให้ทหารกัมพูชาเนี่ย หรือว่าทหารเขมรเนี่ยสูญเสียจำนวนมากแล้วก็ ทางร31หรือว่าร31นะครับได้เข้าตีเพื่อที่จะยึดเนินนั้นคืนมานะครับ แต่ ก็ถูกกับระเบิดนะครับที่ทางเขมรเนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็วางกับระเบิด สังหารบุคคลไว้เต็มไปหมดนะครับ ทำให้ ทหารเราที่เข้าไปก็ ไปเหยียบกับระเบิดได้รับการสูญเสียนะครับจึงได้มีการ เรียกว่าไม่เข้าไปยึดนะครับตามที่ได้ข่าวมาก็บอกว่าแบบนั้นนะครับ และก็สู้กันมานะครับในคืนวันที่28จนถึงเวลาที่ว่าหยุดยิงนะครับพอหยุดยิงแล้วปุ๊บเขมรเขาก็ยึดเนิน350ได้สำเร็จนะครับ เราก็เลยยึดเนิน350ไม่ได้ นะครับ ผมคิดว่านะครับเราน่าจะเข้าตียึดเนิน350ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นเนินยุทธศาสตร์สำคัญ นะครับ ก็มั่นใจว่าเราจะต้องยึดได้โดยการทิ้งระเบิด ทำลายแล้วก็ ใช้บังกะโลตอร์ปิโดทำลายสนามทุ่นระเบิดแล้วก็เข้ายึดเนิน350มาเพื่อควบคุม ในการรบในพื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นเนินยุทธศาสตร์สำคัญ แต่พอได้ฟังโฆษกกลาโหมหรือว่าโฆษกกองทัพบกนะครับ ออกมาพูดว่าเนิน350อยู่ในเขตกัมพูชา ก็ทำให้ผมนี่โอ้ยพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ หมดหวังแล้วครับสิ้นหวังแล้วที่จะได้เนิน350กลับคืนมานะครับ คนไทยเราก็ต้องทำใจนะครับ ในเมื่อทางโฆษก กองทัพบกออกมาพูดแบบนี้นะครับ ทหารที่เคยปกป้องผืนแผ่นดินไทยบริเวณเนิน350บริเวณปราสาทตาควายเนี่ยเขาปกป้องในปี54นะครับทหารพรานเราก็ มีทั้งบาดเจ็บทั้งเสียชีวิต แต่ก็สามารถรักษาทั้งปราสาทตาควายและเนิน350ไว้ได้นะครับ เขาจะรู้สึกยังไงถ้าหากว่าเขารู้ข่าวแบบนี้นะครับ ดวงวิญญาณของนักรบไทยที่สูญเสียนะครับที่อนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยที่ทำตรงทางขึ้นปราสาทตาควายนะครับ เขาจะรู้สึกยังไงถ้าวิญญาณพวกนั้นรู้ว่า ตอนนี้เราเสียเนิน350ให้กับเขมรไปแล้ว โดยที่ยังไม่ได้รบกันอีกเลยนะครับ ก็ หมดคำพูดแล้วครับผม ก็คงจะต้องเสียพื้น บริเวณเนิน350ให้กับเขมรจริงๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับจะเหมือนที่ทางโฆษก กองทัพบกพูดหรือเปล่านะครับ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราแพ้เขมรตั้งแต่ยังไม่ได้รบนะครับ ต้องทำใจครับพี่น้องคนไทย